ผมราชสิงห์เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองอาทิตย์กว่าๆเพชรยินดีครับ
การซ้อมอยู่ที่ค่าย มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีหลังขาวมีเป็นมรกตเยอะๆครับ
ก็คือพวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสี่ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักไปปล่อยเจ็ดสิบสองกิโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอรุ่นพี่อีกแล้ว
ครับ
ฉมวกทอง
ครับ
ไฟต์ที่แล้วเราก็เจอเขาใช่ไหมที่โคที่บุรีรัมย์
ครับ ครับ
วันนั้นเราต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสามครับ
วันนี้ต่อยร้อย
สี่สิบเอ็ดครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหมถ้าอย่างงี้
ไม่มีครับ
เราชอบไหม
ก็ได้ครับ
ได้อยู่เนาะวันนั้นเราก็ชนะเขามา
ครับผม
อืมแล้วพอวันนั้นชนะปุ๊บก็หยุดเลยมาไฟต์นี้เลยป่ะ
ก็มาชกกับยอดไอคิวก่อน
ก็อีกทีอีกไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยที่
ครับ ที่รังสิตครับ
ที่รังสิตนี่วันนั้น
ครับ
ต่อยกันเวทเท่าไหร่
เวทร้อยสี่สิบสองครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา
ครับ
แล้วก็มานี่ไฟต์ที่สาม
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม ครับ
อาการบาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
ถ้าเกิดวันนี้เข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็พอดีครับ
มาสบายๆใช่ไหมคือแบบพร้อมมาเลย
ครับผม ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็ประมาณร้อยกว่าไฟต์ครับ
ร้อยไฟต์เนาะแล้วอย่างของพี่เขานี่เราคิดว่าอาวุธเขาที่แบบจุกจิกกวนใจเรานี่คืออาวุธอะไร
เขาก็เป็นมวยเข่าครับ
อ่าแล้ววันนี้เรามีอะไรแก้เกมมาไหม
ครับผม เอาไปเรื่อยครับ มีศอก มีหมัด มี
อ๋อคือตามสไตล์เราเลยนะแต่มีหมอกศอกหมัดเสริมเข้ามา
ครับผม ครับผม
คือไว้โป้งเดียวร่วงเลยจอดเลยว่างั้นเถอะ
ครับผม
อ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ช่วยเชียร์ราชสิงห์ด้วยครับ ทำเต็มที่มากครับ
ครับผมขอบคุณน้องชายครับ